ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งพี่ๆน้องๆเลยนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะตอนนี้นะครับ จะมาเล่น skin ซองไฟนะครับ เหมือนแบบว่าตำนานอะนักแข่งคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่เป็นอดีตนักแข่งอะที่อยู่ทีม EVOS นะครับ
ใจตัวเอง
เอ้า หัวแตก ชุบเพื่อนก่อน แต่แรงมากนะดูดิ เม็ดเดียวอะลาดเพื่อนอะ <laughs> แรงมากนะลาดเพื่อนอะ ช่วยเพื่อนก่อน ก็ยิงไม่โดนเลย สวย สองนัดร่วงอะโคตรโคตรโกง เป้าอย่างบาน <laughs> เมื่อกี้กดกี่นัดไม่รู้ว่าเป้าบานจัด โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งพี่ๆน้องๆเลยนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะตอนนี้นะครับนะก็อยู่กับผมNEWWYนะครับคนเดิมเช่นเคยนะครับนะวันนี้เราก็จะมา เล่นนะครับลูกซองในตำนานนะครับ M1014 นะครับหรือที่เรียกกันว่าซองยาวนั่นเองนะครับเราจะมาเล่น skin ซองไฟนะครับ เหมือนแบบว่าตำนานอะนักแข่งคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่เป็นอดีตนักแข่งอะที่อยู่ทีม EVOS นะครับนะก็ คนนั้นก็คือกายแสนดีนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะก็เราจะมา รื้อฟื้นความหลังนะว่าซองไฟมันสามารถเล่นได้ไหมนะณตอนนี้นะครับโอเค นี่ครับเป็น skin สุด rare เลยนะครับ จะมาช่วงแบบว่ายุค ตู้สุ่ม ตู้แรกน่าจะเป็นซองไฟนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมสุ่มได้จากตอนนั้นนะจากตู้สุ่มตู้แรกในเกมนี้เลยนะครับ ถ้าผมจะผิดก็ขออภัยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่าเป็นตู้แบบไหนนะอ่ะ ก็เราจะมาเล่นกันครับซึ่ง stat มันก็ไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น damage 2นะครับแล้วลดสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ก็คืออัตราการยิงนะครับ มันทำให้แบบ ลูกซองยิงช้ามากนะครับ ปกติผมก็จะใช้นี่ครับ Dead Eye นะครับลั่น2นะครับ ซึ่ง อันนี้มันลดลั่น1นะครับมันลดนะครับแต่มันเพิ่ม magazine ครับมันก็ ถือว่าโอเคอยู่มั้งแต่มันอาจจะยิงช้านะครับนะโอเคครับนี่ เวลาถือมันก็จะสวยมากเลยนะครับ ดูดิ โคตรสวย ไม่รู้จะสวยไปไหนนะครับนะโอเค ก็เราจะมาเล่นกันนะว่าตอนนี้มันยังสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่า หรือจะแบบแพ้พวกซองอัพ7ซอง Dead Eye ซองอย่างอื่นอะไรเงี้ยซองแบบซองดีๆอ่ะเราจะดูว่ามันจะแพ้ไหมนะครับ stat มันก็จะคล้ายๆปืน ซองชิบะปะถ้าผมจะไม่ผิดอะประมาณนั้นอะ stat ก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคเราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับใน rank 100 ดาวนะครับนะใครยังไม่ได้ดูคลิป100 ดาวก็สามารถไปดูกันได้นะครับนะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปลุยกันเลย
มาโอเคก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมดาวผมหายไป1ดาวนะ เล่นแพ้นั่นเองนะครับ <laughs> ผมอัดไปเทคนึงละแล้วก็แพ้นะครับ มารู้ว่าเกมนี้จะมีซองยาวหรือเปล่านะครับ มีนะครับเกมนี้มีซองยาวด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราต้องเอาจริงละนะครับ เราจะไม่โยนละเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ไม่โดนหัว เจ็บ ดาวหนึ่ง มาดีว่าเกมเนี้ยแต่เพื่อนเราตายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ไปจัดการมันให้เองเพื่อน มันอยู่ไหนอะ ยิงไม่โดนเลยอะ
ใจตัวเอง
เอ้า หัวแตก ชุบเพื่อนก่อน โอ้โห กด M500 เป็นปืนก๊อกเลยอ่ะดูไอ้หลามมันกดอ่ะเมื่อกี้นะ เป็นใครใครก็ไม่รอดนะครับเดี๋ยวเราซื้อซองยาวมาเลยนะ ซื้อซองยาวมาเลยดูดิ ดูการลั่นของมันนะครับ โหช้าเหมือนเต้าเลยอะดูมันลั่นอะ ช้าเหมือนเต้าเลยนะครับ7ลูกอะมันยิง7วิอะประมาณนั้นอะ คือแบบไม่รู้จะช้าไปไหน7ลูกยิง7วิอะ1ลูก1วิอะ โคตรนาน ปกติจะรัวปุ้ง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  อันนี้ปุ้งปุ้งปุ้ง เหมือนกับเล่นไอ้นั่นอะเล่น Woodpecker อะแต่ลั่นช้า Woodpecker อะประมาณนั้นเล่นช้าลั่นช้ากว่า Woodpecker อะ แต่แรงมากนะดูดิ เม็ดเดียวอะลาดเพื่อนอะ <laughs> แรงมากนะลาดเพื่อนอะ เฮ้ยไอ้หลาม ไอ้หลาม ไอ้หลามน้อย อีกตัวอยู่ไหนอะ โอ้ยอีกตัวอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปจัดการเสื้อชุดโจรก่อนนะ โอ้ยอาจารย์ลังอาจจะเอ๋เลยวิ่งไปนู่นละ ดูสเต็ปม้วน เป็นไง เท่ปะ ไม่เท่ครับมึนหัว <laughs> โคตรมึนหัวเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะปาระเบิดไปดักนะครับมันเป็นทริคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีใครขึ้นมาเราต้องไป ใต้วอลกันโอ้มีคนมาข้างในสวย แต่เพื่อนเราดาวไปแล้วนะครับ โอ้ตายวอลกัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบตาย แล้วขอพันยาก่อน อันแน่ไม่มีใครอยู่เลยเดี๋ยวเราไปข้างบนแล้วกัน วางไอ้วอขวางอีก ไม่ใช่วอคันนะไอ้วอผมนี่แหละนะ ปล่อยเพื่อนบวกกันข้างล่างไปเดี๋ยวเรา ยืนรอชิวๆ เขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ สวยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เขายิงไม่โดนเลย สวย สองนัดร่วงอ่ะโคตรโคตรโกง เป้าอย่างบาน <laughs> เมื่อกี้กดกี่นัดไม่รู้ว่าเป้าบานจัด ยิงไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ก็ 4 คิว damage 1,800นะครับก็ถือว่า แบกหรือเปล่าไม่รู้นะ แบกหรือเปล่าไม่รู้นะ รัดเพื่อนอย่างเดียวเลยอะ ปึ๊บอันแน่ อันแน่ อันแน่
お前はもう死んでいる。何？
ทำไปทำไม โอ้โห มากันเหมือนแบบนัดกันมาเลยอะ ไม่น่าติดเล่นเลยเมื่อกี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่ มาซื้อซองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนบอกโยนเกินไปหรือเปล่า เล่นแบบนี้โยนเกินไปหรือเปล่าเล่นซองอะไรเนี่ยซองไฟ ยิงช้าอย่างกระเต่านะครับ มันในความคิดผมนะผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับสายไฮไลท์มากกว่านะครับนะใครที่แบบชอบเล่นไฮไลท์ก็ซองยาวนี่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่า damage มันแรงมากนะครับแต่เป้ามันอาจจะบานนิดนึงนะครับบานไวก็ปืนอื่นนะ ไม่ใช่บานไวก็ปืนอื่นดิบานไวก็ skin อื่นนะครับแนะนำ skin แบบว่าพวก ล้านสองดีกว่านะครับโดยเฉพาะไอ้พวกแบบ ซองอัพ7อ่ะอันนั้นน่าดีเลยนะครับถ้าใครมีก็ไปใช้นะครับ ไม่ตาย สวยเพื่อน ไม่ตายอีกอะ สวย เดี๋ยวเรามอบกัน ไม่ตกใจหมดเพื่อน หนึ่งคิวอีกตัวนึง หัวแตกเป็นไง ซองนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย damage แรงมากนะครับ โคตรแรงเอาไปเลย1นิ้วโป้งนะครับแรงจัด มีใครดักหรือเปล่า เจ๊ไม่มีโอ้โหเพื่อน อยู่ตรงเพื่อนเยอะจัดเพื่อนเรารับกรรมแทนมาแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนเรารับกรรมแทนมาละ เงียบเอาไว้เงียบเอาไว้ มันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้หลาไม่เห็น เสร็จ ไอ้หลาไม่เห็น เดี๋ยวไปไอ้ชุดแดงนะตัวชุดแดงข้างล่างตัวเดียวนะ อันแน่ชุดแดงเหมือนผมไม่เห็นหนอ เป็นไง นะครับเมื่อกี้ชุดแดงเอาใช้ซองอัพด้วยไม่ใช่ซองไฟดิ นี่ซองอัพดิซองอีโวด้วยนะครับ เป็นไงซองนี้มันก็ดีนะครับนะนานๆทีจะได้แบกละนะ ขึ้น100 ดาวอีกรอบนะครับตกแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพูตะกุตะกัก <laughs> ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย